ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของการเชื่อมโยงระหว่างโลกจริง และโลกดิจิทัล Digital Twin คือแบบจำลองเสมือนจริงของกระบวนการ เครื่องจักร หรือคลังสินค้า ที่ช่วยให้เรามองเห็น วิเคราะห์ และคาดการณ์ได้ล่วงหน้า ด้วยเทคโนโลยี IoT AI และ Simulation องค์กรสามารถทดสอบแนวทาง ลดความเสี่ยง และเพิ่มประสิทธิภาพก่อนลงมือจริง ในภาคโลจิสติกส์ Digital Twin ช่วยให้เราควบคุมเส้นทาง ติดตามสถานะ และบริหารทรัพยากรได้แบบ Real Time นี่คือก้าวสำคัญสู่ Smart and Sustainable Logistics ที่ผสานเทคโนโลยี ข้อมูล และมนุษย์เข้าด้วยกัน เพื่อขับเคลื่อนอนาคตแห่งการขนส่งอย่างยั่งยืนของประเทศไทย